สำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวอ๊บอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้บ่าวอ๊บก็จะพามารับชมลูกหมูแคระร้อยนะครับ กับลูกหมูแคระผสมดำภูพานร้อยนะครับ ตัวมีลายสีขาวจะเป็นแคระร้อยนะครับ ตัวดำนี้ก็จะเป็นหมูแคระผสมดำภูพานนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้กินหัวอาหารนะครับ กับกล้วยสุกนะครับ เพื่อให้รสชาติหวาน หมูกินอร่อยนะครับ โตเร็วนะครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมูดำภูพานนะครับ เดี๋ยวบ่าวอ๊บพาไปรับชมนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นคอกดำภูพานนะครับ เนี่ย คอกบ้านๆ นะครับ นะครับผม กินง่ายนะครับ โตเร็วนะครับเนี่ย กลับมารับชมหมูแคระนะครับเนี่ย ดูครับ เนี่ยครับ การอยู่การกินนะครับ เนี่ย ช่วงเช้าก็จะเป็นหัวอาหารกับกล้วยสุกนะครับ ช่วงบ่ายๆ มาก็จะเป็นแหนแดงเป็นผักนะครับ เนี่ยแหละครับ เนี่ย คอกก็บ้านๆ นะครับ ใช้ไม้รวมให้เป็นประโยชน์นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ตัวนี้ดำภูพานผสมหมูแคระนะครับ เนี่ย กินดีครับ กินกล้วยดีมากตัวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นแคระร้อยนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นดำภูพานร้อย ดำภูพานร้อยนะครับ เนี่ย รับชมใกล้ๆ ครับ เนี่ย ออกมาแล้ว เนี่ยครับ กินน้ำครับ ตัวนี้ก็เปิดจองอยู่ตามเคยนะครับผม เหลือไม่เยอะนะครับ ชุดนี้เหลือไม่เยอะนะครับ ใครที่อยากได้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สนใจก็ทักเฟซ อ.อ๊บมิวสิกได้นะครับ หรือว่าโทร 0621701362 นะครับ เนี่ยครับ หรือว่าอยากมาชม อยากมาปรึกษาก็มาได้ครับผม ที่บ้านดินดำหมากเฟืองครับ ตำบลหนองบ่อ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำครับผม เนี่ยครับ มาดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูป่านะครับ หมูป่านะครับ ป่าลูกผสมนะครับเนี่ย พ่อจะเป็นพ่อพันธุ์ป่าผสมดูร็อกครับ เลยออกมาสีแดงหน่อยๆ นะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูสามสายพันธุ์นะครับ หรือสามสายเลือดครับ ชุดนี้โตแล้วนะครับ เนี่ย กินผักกินหญ้าดีมากนะครับ ดูครับ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวอ๊บจะเอาให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ว่ากินดีไหมนะครับ เนี่ย ผักนะครับ เนี่ย ผักนะครับ เห็นไหมครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับผม สายพันธุ์นี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสามสายผสมกันนะครับ เนี่ย เป็นสายพัฒนานะครับ อ้วนทุกตัวนะครับ เนี่ย นะครับ บรรยากาศภายในคอกโดย